ไปถ่ายกับโก้
มองไปข้างหน้าก็คือพัทยาใช่ไหมครับ แน่นอน สูงมากๆเลย ตรงนั้นถ้าหน้าบ้านบ้านนวล หืม นู่นเกาะล้าน ไม่ใช่ นวลครับ นวลครับ ตรงนี้เถอะ มาเกาะแขนพี่แบงค์กันไหม เห็นรถไหมรถกระจกเยอะ
ไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวมันจะตก
ไหนไหม ตกแล้วนะครับ นั่นน่ะหาดเทียนเนาะ
ใช่ไหม
ทุ่มยัง6 โมงใช่ไหม
เหลือ7 นาที
อืม
จะเลี้ยงลมไปทางนี้นะจะเลี้ยงลมไปได้ ขาดไม่ได้ นี่คือ
ด้วยนะไม่ให้คุณลงนะหำนะ เตะแม่ง
มันบอกว่าไปทางซ้าย โง่จังนั้นรถ
โอเคเราต้องรีบลงกันแล้วนะครับ
ไปทางนี้ดีกว่า
มันมืดตื้อ
อันนี้น่ากลัว
ทำไมมันมืดตื้อ มืดตื้อทำไมมันมืดไปหมด
จำได้ไหมที่ร้านช่วย